วลีฮิตภาษาจีนที่ใช้ในชีวิตประจำวัน มาดูกัน
来不及了，
ไม่ทันแล้ว
还来得及，
ยังทัน ยังพอมีเวลา
好可怕！
น่ากลัวมาก
没想到，
คิดไม่ถึง
有话快说。
มีอะไรก็รีบพูดมา
เมื่อเราไม่อยากคนอื่นมายุ่งกับเราเราภาษาจีนพูดยังไงนะคะ เรามาดูกัน别烦我อย่ามายุ่ง这不关你的事มันไม่ใช่เรื่องของเธอ
โอ้โหยคันหัวอยากสระผมมากเลยอะทำไมคนรุ่นก่อนเขาถึงบอกว่าหลังคลอดห้ามสระผม หัวโบราณจริงๆเลย ตอนนี้มันยุคไหนแล้วนี่2024แล้วนะ หัวโบราณ ถามซื้อดีกว่าหัวโบราณอะต้องพูดยังไงจะได้พูดกับพ่อกับแม่
老观念，老观念，老想法，老想法，老旧思想，老旧思想ได้หมด
วลีจีนพยายามต่อไปนะ再接再厉再接再厉เหมือนให้กำลังใจเนาะ再接再厉哦โหดมากๆ太厉害了抬不起头เงยหน้าไม่ขึ้นแปลว่าน่าอายมากน่าอายมากมองใครไม่ได้เลยจีจีถ้าเทียบกับภาษาไทย เด็กอ่ะมันมีคนถามว่าจีจีแปลว่าอะไรจีจีอ่ะถ้าแปลตรงๆก็คือไก่ไก่แต่คือจริงๆคือพูดถึงอวัยวะของผู้ชายแต่คำนี้ไม่ใช่คำหยาบนะคะมันน่ารักน่ารักหน่อยโดยเฉพาะคุยกับเด็กผู้ชายอ่ะเ小鸡鸡อยู่ข้างนอกกางเกงเพราะเด็กจีนก็จะแบบใส่กางเกงที่เวลาหนาวมากอ่ะเขาจะมีกางเกงที่ข้างหน้าเปิดนะ <laughs> เพื่อที่จะแบบเข้าห้องน้ำง่ายเขามีแล้วก็ข้างหลังเปิดด้วยนะคือแบบก้นอยู่ข้างนอกไม่จะแบบล้อเล่นเออเขามีเ小鸡鸡อ่ะน่ารักน่ารักอ่ะคือจีจีถ้าเทียบกับภาษาไทยก็คล้ายๆว่า เด็กอ่ะมันไม่น่าเกลียดไงมันไม่ใช่คำหยาบนะคะไม่เหมือนภาษาไทยไอ้คำอื่นที่แทนจะเป็นคำหยาบที่คนไทยก็ไม่พูดกันใช่ไหมคะคำว่าคอควายใช่ป่ะเขาก็ไม่พูดกันคือ GG ไม่ได้เป็นคำนี้ค่ะ GG คือคำที่เราพูดได้พูดออกปากได้ไม่หยาบค่ะเหล่าซื่อจี้เหล่าซื่อจี้คือคนขับรถที่ขับมาชำนาญทางใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วมันมีความหมายที่แฝงอยู่ก็คือผู้ชายที่เจ้าชู้ชอบมีแฟนแบบแฟนสาวเยอะๆเขาก็เรียกว่าเหล่าซือจีมีผู้หญิงแบบเยอะๆหลายคนเลยมีแฟนหลายคนนะเหล่าซือจี
穷แปลว่าจน穷ก็คือจน他虽然穷但很诚实他虽然穷但很诚实เขาจนแต่เขาซื่อสัตย์
เจอคนจีนที่ถูกชะตาเราอยากชมเขาเราอยากบอกเขาพูดยังไงดีโถหยวนโถหยวนถูกชะตาโถหยวนเราพูดได้ว่า 我觉得和你很投缘ฉันรู้สึกคุณถูกชะตามากเลย我觉得和你很投缘น่ารำคาญมากภาษาจีนพูดยังไงจริงๆมันก็อยู่ที่น้ำเสียงด้วยนะคำคือคำเดียวกันแหละถ้าเป็นผู้ใหญ่นิดนึง好烦呐好烦呐烦死了烦死了ถ้าเราแบ๊วๆนิดนึงก็ได้好烦哟好烦哟你烦死了你烦死了你烦死人了你烦死人了แล้วแต่เราพูดแต่ก็ประมาณ2ประโยคนี้นะคะ
ถ้าเราจะบอกว่ากรุ๊ปเลือดคืออะไรภาษาจีนพูดยังไงนะคะ我是 B 型血ฉันเป็นกรุ๊ปเลือด B 我是 O 型血ฉันเป็นกรุ๊ปเลือด O 我是 A 型血ฉันเป็นกรุ๊ปเลือด A。